เอาละฮะ ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ย มันคือช่องอะไร มันคือช่องผมแหละนะ เป็นช่องที่เก่านะฮะ เป็นช่องผมสมัยเก่า นะ คือช่องผมสมัยเก่านะ แล้วก็ตอนนั้นแบบทำไม่รู้เรื่อง แบบลงไปอย่างนั้นเลย แบบดูชื่อคลิป ดูชื่อคลิป ไม่รู้เรื่องเลย ชื่อคลิปแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ทำมั่วๆเลยนะ เป็นช่องที่แบบสมัย 2017 นะ เพราะตอนนั้นผมใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าไง แล้วตอนนี้ก็มา นะ มาเปลี่ยนนะ เป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่นะ ว่า ไม่พอเหรอนะ เรามาดูคลิปนี้กันดีกว่า ภาพก็ไม่ชัดอะไรทั้งนั้นนะ โอ้โห กล้อง แต่ก็มีคนกดไลค์อยู่นะ สามคน What the fuck ไม่มีเสียง ไม่มีอะไรเลย มีคนกดไลค์สามคน What the fuck โอ้โห ฮะ จะอะไร ชื่อคลิปด้วยแม่งมั่วมากเลย ชื่อคลิปมั่ว ก็ถามตัวเองว่าทำไมชื่อคลิปมันมั่วเนี่ย คลิปแค่สุ่มกล่อง เกมหนอน เกมหนอนก็มา ใคร ใคร ใครวะ ใครวะ มันคือใคร นายคือใคร อ๋อ ไอ้นี่ว่ะที่แบบตอนนั้นผมจำได้เลยแบบ ไอ้คลิปผมตอนนั้น 2018 ยังเด็กมากเลยอะ เด็กไม่ เด็กมากเลย เด็ก ตอนนั้นมันยังเด็กเกินนะ ตอนนั้นยังเด็กเลยอะ โอ้ ตอนนี้ก็หนุ่มแล้วนะ แบบอายุ 13 แล้วนะ ก็ผ่านไป 3 ปีนะ มาดูคลิปแรกนะ คลิปแรก นี่คลิปแรก ช่องแรกนะ ก็ยังมีคนกดไลค์นะ 2018 นะ นี่คือคลิปแรก เกมยิงปืน แต่เกมยิงปืนเนี้ย แต่วันนี้ผมหาไม่เจอนะ ใช่ น่าจะนำเอาออกไปแล้วนะ เกมเนี้ย เกมเนี้ยนะ ไอ้ที่ผมเจอช่องเก่านะ เจอช่องผมสมัยเก่า ก็แบบนะ จู่ๆมันก็เจอเลยนะ แค่คลิปยิงปืนมีคนกดไลค์สอง ยอด แล้วตอนนั้นก็ทำไม่รู้เรื่องอะไรเลย กราน ก็ตั้งชื่อดีอยู่นะ คลิปแรกก็ยังตั้งชื่อดีอยู่มั้ง กรานก็ปืนนะ อันนี้คืออะไร 3 เจน 10 โอ้ โคตรเด็กอะ น่ารักมาก เนี่ย เนี่ยนะ โคตรเด็กอะ เนี่ย โคตรเด็ก โคตรเด็กเลยนะ คลิปยิงปืนนะ กดติดตาม เอาเรียกว่ากดติดตามช่องตัวเองสมัยเก่าอะ คลิปยิงปืนไอ้นี่อะไร อะไรเข้าเซโซอะไรมันคนเล่นคนนะ อ่ะ เออ จำไม่ได้แล้วตอนนั้นถ่ายอะไรของมันวะ อ้าวเพลงหายอ้าวอ้าวอ้าวเพลงหาย แต่พอลงวิวมันจะไม่มีเสียงเพลงเลยนะมีเสียงแค่ผมคนเดียวที่แบบพูดนะ ก็อยากเลยโอ้ คิดถึง หน้าเจโซสมัย 2018 นะ เฮ้ย เดี๋ยว มาโหลดเกมใช่ไหม โอ้ ฮันนี่มิวก็ค่อนข้างจะสุดยอด ก็คือแบบผม search ช่องตัวเองนะ แล้วไปเจอช่องเก่านะมันคือช่องผมสมัยเก่าเลยอ่ะ นะ สุดยอด